สวัสดีครับ พบกับผมเซลเบนเช่นเคยครับผม วันนี้เราจะพามาชม Yaris ATIV สีแดงแบบ แปรดมากนะครับผม ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 594,000 นะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะครับผมกับราคารถ 594,000 นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับ เชิญครับ อันดับแรกนะครับผมก็ เราจะได้ล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับผมก็ ล้อแม็กแบบ two-tone แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ATIV Smart นะครับ ก็จะยังเป็น ดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังอยู่นะครับผม โอเค ก็ตรงนี้นะครับดูภายในก่อนนะครับผมก็ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง สลับกับเบาะผ้าตรงนี้นะครับผม เบาะหนังพร้อมเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับเลื่อนเข้าออกได้นะครับผม แล้วก็เอนหลังได้ตรงนี้นะครับผม ยกขึ้นนิดหน่อยสามารถเอนหลังได้เยอะมากนะครับ ภายในหรูหรานะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปชมฝั่ง ผู้ขับนะครับ โอเคเชิญครับ ฟืบ อันนี้ผมสูงประมาณ180นะครับ179 180นะครับก็ หัว ห่างเยอะมากนะครับผมศีรษะห่างเยอะมากตรงนี้ก็ปรับเอนหลังได้นะครับเพราะว่าผมจะชอบเอนหลังเยอะเพราะว่าจะรู้สึกว่า ปวดหลังนิดหน่อยนะครับผมก็สามารถเอนได้เยอะมากนะครับหรือว่า ปรับเบาะเข้าปรับเบาะออกได้นะครับถ้ารู้สึกว่าชิดพวงมาลัยเกินไปแล้วก็ปรับเบาะให้เลื่อนออกได้นะครับผม หรือว่าพวงมาลัยที่มันสูงเกินไปนะครับ ก็จะมีที่ปรับให้นะครับจะอยู่ตรงใต้พวงมาลัยนะครับตรงนี้นะครับ ดึงเข้าหาตัว โยกลงได้นะครับผมสำหรับผู้หญิงที่ต้องการที่จะให้พวงมาลัยต่ำลงนิดนึงนะครับ ในการขับก็จะได้ ไม่ลำบากนะครับผมไม่เหนื่อยแขนนะครับผมสามารถเข้าออกได้นะครับผมหรือว่าขึ้นลงได้4ระดับนะครับผม ปรับขึ้น อึ๊บ ส่วนเบรกก็ยังเป็นเบรกมือที่ดึงแบบนี้อยู่นะครับผม โอเคส่วนด้านบนก็จะมีกล้องบันทึกหน้าให้นะครับผมตรงนี้ให้นะครับผมบันทึก พร้อม memory card ให้นะครับผมบันทึกภาพเหตุการณ์เวลาแบบเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุอะไรเงี้ยครับผมสามารถช่วยได้นะครับอันนี้สำคัญมากสำคัญที่สุด ก็พร้อมระบบ push start นะครับผมแล้วก็ระบบแอร์อัตโนมัติ พวงมาลัยพร้อมปุ่ม multifunction นะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ option ส่วน ด้านข้างประตูควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับผม สามารถปรับกระจกขึ้นลงเข้าออกได้นะครับผมปรับพับกระจกได้เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม ราคา 590,000 คุ้มมากครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันต่อครับ ส่วนด้านหน้าของเราก็จะ หล่อแบบนี้นะครับผม Yaris ATIV เราก็จะได้ไฟหน้าแบบ LED แล้วนะครับผมพร้อมกระจังหน้า สีดำเงา ด้านหน้าก็จะแบบ หล่อเหลาครับตรงนี้ถ้าใส่สเกิร์ตไปอีกก็ สุดยอดมากครับ พร้อมโลโก้โตโยต้าครับผม หล่อครับยังไงบ้างครับ ด้านหลังนะครับผม เราจะเปิดฝาท้ายภายในห้องโดยสารก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับได้2ตำแหน่งนะครับหรือว่ากดที่รีโมทก็ได้ นะครับผม แล้วด้านหลังเราจะมีกล้องมองหลังให้นะครับผมตัวนี้ก็สำคัญมากเวลาเราใส่เกียร์ถอยอะไรเงี้ยครับเราก็จะได้แบบดูภาพเหตุการณ์ด้านหลังว่ามีสิ่งกีดขวางหรือเปล่ามีเก้าอี้มีเสา มีอะไรหรือเปล่านะครับผมก็เพิ่มความปลอดภัยให้อีกนะครับผมสำหรับ ATIV ตัวนี้คุ้มมาก เปิดขึ้นมาปุ๊บ บอกว่ากว้างมากนะครับผมที่เก็บสัมภาระภายในห้องโดยสารนะครับด้านหลัง เยอะมากๆเยอะที่สุดครับ น่าจะโอ้ เยอะมากนะครับผมใส่ของได้เยอะมากกระเป๋าได้แบบ 5-6 ใบเลยนะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้ ก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้นะครับ ชุดปะยางฉุกเฉิน จะมีปั๊มลมให้นะครับผม วิธีการใช้งานก็วันรับรถเดี๋ยวพนักงานขายจะอธิบายการใช้งานอีกทีนะครับ ตรงนี้ จะเป็นน้ำยา น้ำยาสำหรับปะยางนะครับผม ส่วนวิธีการใช้งานอย่างละเอียดก็เดี๋ยววันรับรถจะมีพนักงานขายอธิบายการใช้งานอีกทีนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับผมออปชั่น กับราคารถ 594,000 บาท โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แถมสเกิร์ตให้รอบคัน พร้อมรับประกัน ชุดสเกิร์ตให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เรา ต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับผม ลูกค้าที่สนใจรถใหม่สอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่า ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรผม 0833832166 หรือว่าจะอยู่หน้าเพจสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมโตโยต้าชัยภูมิสำนักงานใหญ่บายพาสเซลเบนขอบคุณครับ เอทีฟสมาร์ทสีแดงครับผม พร้อมส่งมอบครับ ว่างครับทำสัญญา 1 วันรู้ผลครับ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราสามารถขอสินเชื่อแบบออนไลน์ได้แล้วนะครับผม ขอบคุณครับ